สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดู allsale ของช้อปปิ้งนารวยของพวกเรา มี allsale กันแล้วนะครับ ทุกๆสิ้นเดือนเราจะตัดรอบแล้วก็ไปรอโอนวันที่ สิบ ของทุกๆเดือน เดือนนี้นะครับ เป็นเดือนธันวานะครับ เดือนสุดท้ายเรามาดู allsale ของเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับ หลายคนหลายท่านก็รอลุ้นอยู่ว่ายอดขายของช้อปปิ้งนารวยของเราจะเยอะหรือว่าน้อยขนาดไหน เราก็มาดูกันเลยในในคลิปนี้เลยนะครับทุกท่านเห็นในส่วนของเห็นในส่วนของไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับที่ทางบริษัทส่งมาให้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาตรวจสอบหรือว่าเข้ามาตรวจเช็คดูรายชื่อของตัวเองได้ว่าพวกเราได้กันเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดมี allsale เยอะเราก็แบ่งกันเยอะ มี allsale น้อยเราก็แบ่งกันน้อยตามแผนการตลาดนะครับของพวกเรานะสรุปแล้วก็คือแบ่งกันทุกเดือนไม่ว่าจะได้น้อยได้เยอะนะครับ ท่านก็มาตรวจสอบหรือว่าตรวจเช็ครายชื่อได้เลยนะครับ พวกเราก็คลิกเข้าไปที่รายชื่อของพวกเรา ถ้าเกิดท่านไหนที่สามารถเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ ได้ก็คลิกเข้าไปที่ไฟล์ พี ดี เอฟ ของเราได้เลย ก็จะเห็นรายการหรือว่ารายชื่อต่างๆนะครับที่ซ่อนอยู่ข้างในนะครับ จะเป็นรายชื่อที่มี allsale นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อซ้ำ ซื้อซ้ำของเราก็จะอยู่ที่นะเรียกว่า สองร้อย พี วี ได้รับ allsale สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ สามร้อย พี วี ก็ได้รับ allsale หกเปอร์เซ็นต์ นะเขาจะเข้ามาหารในกองนี้กองนี้นะครับ แต่ละคนแต่ละท่านนะครับ ต้องรอในส่วนของเรียกว่าสิ้นเดือนเราถึงจะรู้ยอดนะครับ ทุกๆสิ้นเดือนเราจะเอามารวมกันแล้วก็มาหารกัน ส่วน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีคนเข้ามาหารในระบบนี้นะครับ ตามตำแหน่งนะตำแหน่ง Blue Diamond ก็จะได้รับในส่วนของ allsale สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะต้องซื้อสินค้าในบิลเดียวหรือว่าครั้งเดียวหรือว่าโปรโมชั่นนะขึ้นแล้วไม่มีตกตำแหน่งของพวกเราขึ้นแล้วขึ้นเลยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาหารสำหรับเดือนนี้นะครับ คนที่หาร Blue Diamond ก็ประมาณ สามสิบ กว่าบาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของนะในส่วนของ Diamond ปกติทุกท่านก็สวดตรวจสอบรายชื่อของตัวเองได้เลย ก็จะมี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคนที่ขึ้นตำแหน่ง Diamond นะครับ ไม่ต้องรักษาสิทธิ์หรือว่าไม่ต้องรักษายอดก็ได้ ขอแค่เพียงทำคุณสมบัติให้ครบแล้วก็ขึ้นตำแหน่ง เพื่อที่จะรับรายได้ทุกช่องทางเลย อันนี้คือรายชื่อนะครับสำหรับสมาชิกที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับส่วนแบ่ง allsale ไม่ว่าจะเป็นประกันอุบัติเหตุนะครับ พี เอ หนึ่งแสน บาทเราก็มีให้ ถ้าเกิดครบ สองร้อย ท่านแล้วนะครับ เราก็จะเรียกว่าทำประกันกลุ่มหรือว่าประกันอุบัติเหตุให้ทุกคนนะครับ ก็สามารถที่จะตรวจสอบรายชื่อตัวเองได้นี่ครับนะก็จะมีรายชื่อคนที่เรียกว่าได้สิทธิ์นะวงเงินเท่าไหร่เท่าไหร่นะก็ตรวจสอบรายชื่อของสมาชิกหรือว่าของญาติของพี่น้องเราได้นะครับ ทุกๆเดือนเราก็จะมาเรียกว่าแบ่งแบ่งกำไรกันแบบนี้นะครับ นี่คือช้อปปิ้งที่ช่วยเหลือทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากินมาใช้ในระบบไม่ว่าจะเป็นปัจจัยสี่รถบ้านที่ดินอะไรต่างๆ เรามีการแบ่งปันกันทั้งหมดนะครับ สินค้าอุปโภคบริโภคทั้งหมดเราจะรวบรวมเข้ามาในช้อปปิ้งนารวยของเราขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ แล้วก็มีรายได้กันทั่วหน้านะครับ สวัสดีครับ